สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาปืนมาให้ดูกันนะครับ อันนี้เป็น on request นะครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามาใน YouTube ว่าอยากเห็นปืนตัวนี้ว่า มีรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง ก็มาดูกันว่า Hi-capa ตัวนี้ เป็นยังไง ตัวนี้เป็น Hi-capa 4.3 นะครับ จากค่ายโตเกียวมารีครับ Hi-capa นะครับมันเป็นปืนที่มี base มาจากปืนตระกูล 2011 ซึ่ง 2011 ก็มี base มาจาก 1911 อย่างที่เราทราบกันดีในโลกของปืนจริงนะครับ 2011 มันถูกก๊อปมาเป็น Hi-capa แบบนี้ ซึ่งจะมีหลายขนาด มี 5.1 นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ 5.1 จะยาวกว่านี้เป็นปืน full size ตัวนี้เป็น 4.3 นะครับ แล้วก็ในค่ายไต้หวันยังมี 3.8 ด้วย ก็จะสั้นลงไปอีก สั้นลงไปอีก ก็อยู่ที่ว่าเลือกซื้อแบบไหนนะครับ แต่ว่า original เลยเนี่ย ปืน Hi-capa ที่ถูกออกแบบมาเป็นตัวแรกก็จะเป็นค่ายของญี่ปุ่น มีหลายยี่ห้อนะครับ แต่ว่าชื่อ Hi-capa ก็จะเป็นของมารีนั่นเอง ตัวนี้ เป็น 4.3 เหตุผลของการซื้อ 4.3 ของผมเนี่ย เพราะว่าสัดส่วนของตัวปืนเนี่ย มันมีความสมมาตรกว่าตัว 5.1 ปืน full size ทั้งหมดเลยเนี่ย เช่น Glock 34 หรือว่า Hi-capa 5.1 อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีหน้าที่ค่อนข้างยาวกว่าตัว grip ถ้าเราสังเกตตามมิติของปืนแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าหน้ากับ grip มันมี มิติค่อนข้างใกล้เคียงกัน แล้วเวลาถือเนี่ย น้ำหนักของมันเนี่ย ค่อนข้างจะ balance หน้าหลังไม่ค่อยรู้สึกหัวตกนะครับ ก็ทำให้ผมรู้สึกว่า 4.3 เป็นตัวเลือกที่ดี สำหรับตัวผมเองนะ แต่ว่าหลาย ๆ ท่านก็น่าจะต้องลองดูว่ารู้สึก work กับอันไหน ตัวนี้ Hi-capa จากมารุอิ ผมเปลี่ยนสไลด์ไปแล้วนะครับ เป็นอลูมิเนียม รวมถึงเปลี่ยนศูนย์หน้าเป็นแบบ fiber optic แต่เป็นทรง Trinity นะครับ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เวลาที่เรา ทำการใส่เส้นไฟเบอร์เนี่ย เวลาดึงปุ๊บ มันจะฟอร์มรูปตัวเองเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลย ก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ แต่ถ้าถามว่าจะเล็งเอา precision เอาความแม่นยำระดับ สูงๆเนี่ย เส้นเล็งควรจะเล็กกว่านี้ แต่ว่าอันนี้เป็นศูนย์สำหรับการยิงแบบฉับพลันหรือยิงต่อสู้นะครับ การใช้ในสนามเส้นประมาณนี้ work เลย เพราะว่ามองขึ้นมาเนี่ย ไม่ต้องเพ่งมาก เราจะเห็นจุดค่อนข้างใหญ่นะครับ จริงๆแล้วพื้นฐานในการทำปืน custom หรือแค่เปลี่ยนสไลด์สักตัวหนึ่งเนี่ย มันมีพื้นฐานคล้ายกันหมดเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของวัสดุ วัสดุเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดทุกอย่างเลยว่าปืนมันจะทนไหมจะอยู่กับเราไปได้อีกนานไหมนะครับ เพราะว่า ของเดิมมารุอิผมพูดเป็น base มารุอิแล้วกันนะที่เป็นพลาสติกของเดิมเนี่ยมันเป็นพลาสติกหมดเลย ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลายๆท่านเนี่ยอยากจะใช้แก๊สที่แรงขึ้น ก็เลยเลือกที่จะเสียบแก๊สที่แรงขึ้นลงไปใน magazine ทันที หลังจากที่ซื้อปืนมานะครับ สิ่งที่ผมเคยเห็นคือสไลด์ยังอยู่ แต่เปิดออกข้างอย่างนี้เลยหลุดออกจากรางนะครับ อันนั้นกล็อกนะ แล้วก็บางตัว สไลด์ก็หักครึ่งเลย หรือสูบก็แตกนะครับ ทำให้เรื่องวัสดุมันเป็นเรื่องที่เราค่อนข้างจะต้องพิจารณา ตัว สไลด์เนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมปุ๊บ น้ำหนักมันมากขึ้นนะครับทำให้ สปริงเดิมๆ และทุกอย่างที่เป็นของเดิมเนี่ยบางทีมันอาจจะ รับภาระที่มากขึ้นแบบนั้นไม่ไหวนะครับ กรณีของการเปลี่ยนสไลด์ของผมเนี่ยก็ทำให้มันแข็งแรงขึ้น แล้วก็ใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันขึ้นไม่ต้องคิดมากนะครับ ใช้แก๊สแรงสุดได้ด้วย ซึ่งสิ่งที่ต้องทำนะครับ สิ่งที่ควรจะทำไม่ว่าเป็นปืนตัวนี้หรือตัวไหนนะครับ ถ้าเปลี่ยนสไลด์สูบมันต้องเปลี่ยน 100% นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนสูบแตกแน่นอน แล้วก็ ถ้าไม่เปลี่ยนสปริง recoil ก็จะรู้สึกอืดๆบ้วนๆนิดนึง มันจะรู้สึก cycle มันจะแปลกๆอะครับ ยิ่งถ้าเทียบกับปืนเดิมๆที่เป็นพลาสติกเนี่ย อันนั้น feeling ดีมากนะครับ ดีไซน์ของเขามันเป็น engineering มันเป็นวิศวกรรมไปแล้วนะครับ original เลยคือมันยิงดี ระบบกระชับ แล้วก็ยิงได้แม่นยำมากนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนอุปกรณ์ปุ๊บเนี่ย เราจะต้องพยายามจูนให้สัมผัสมันยังคงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนสปริง recoil ด้วยเพื่อให้ถีบสไลด์น้ำหนักที่มากขึ้นแบบนี้เนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงตัว main spring ที่มีหน้าที่ในการสับนกสับ แล้วก็นกสับเนี่ยมีหน้าที่ในการดันตัวเดือยกดแก๊สหลัง magazine นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนแค่ 3 ชิ้นจำเป็น นอกจากสไลด์นะครับ 3 ชิ้นจำเป็นก็จะมีสูบ สปริง recoil แล้วก็ main spring 3 ตัวนี้ค่อนข้างจะจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปพร้อมกับสไลด์เลยนะครับ ไม่งั้น มันจะรับภาระไม่ไหวนะครับ สูบแตก ระบบไม่ค่อย work นะครับ ถ้าทำทุกอย่าง 3 ชิ้นนี้ก็จะ work ทันทีในราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับ นอกจาก 3 ชิ้นนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนชิ้นอื่นนะครับ รวมถึงท่อนอก ถึงสไลด์เป็นอลูมิเนียม แต่ท่อนอกผมก็ยังคงเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกมานานแล้วยังดีอยู่เลย นกสับเนี่ย หน้าที่ของนกสับมันมีไว้แค่ขึ้นนกอะครับสำหรับปืนจริงมันก็คงลดนกได้นะแต่ใน BB gun เนี่ย บางครั้งก็ลดได้บางครั้งก็ลดแล้วก็ลั่นนะครับก็ต้องระวังหน่อยแต่ว่า มันรับภาระแค่ตอนโดนดันถอยหลังนิดหน่อย ตอนนี้ก็ยังอยู่ดีนะครับ ตัวหลังอ่อนก็ยังอยู่ดี safety สองข้างก็ยังอยู่ดี จุดเด่นหลักๆของตัวปืน Hi-capa เนี่ยคือของแต่งเยอะมากนะครับเยอะจนแบบ ขึ้นปืนทั้งตัวได้โดยไม่ต้องซื้อปืนเลยก็ยังได้นะครับ มีตั้งแต่ของราคาไม่แพงไปจนถึงแพงมากๆอย่าง grip พลาสติกตัวนี้เนี่ย ก็จะมีบางยี่ห้อที่ทำเป็นพลาสติกเหมือนเดิมอันนั้นก็จะไม่แพง แต่ถ้าเกิดเป็นอลูมิเนียม CNC เนี่ยคิดดูนะครับว่าอลูมิเนียมทั้งก้อนเลยเนี่ยมาเจาะให้เป็นรูสำหรับการเอาแม็กใส่เข้าไปเนี่ย ก็แพงมากอยู่แล้วนะครับอันนึงก็มีเหยียบหมื่นอยู่แล้ว ก็อยู่ที่ยี่ห้อคุณภาพรูปแบบนะครับรวมถึงตัวสไลด์เองเนี่ย Hi-capa ก็เป็นอีก หนึ่งตัวเลือกที่ของแต่งเยอะแบบมหาศาลเลยมีตั้งแต่แบบ Standard Open Hybrid ก็ต้องลองดูว่าชอบแบบไหนหรือแม้แต่พวกสไลด์ซิ่งๆที่เดี๋ยวนี้ เริ่มนิยมกันพวกที่ผ่าครึ่งวิ่งแค่ครึ่งหลังข้างหน้าอยู่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องลองดูแต่ว่าสไลด์บางอย่าง และหลายๆตัวถูกออกแบบมาสำหรับ Hi-capa 5.1 เลือกซื้อให้ดีแล้วก็เรามองรีวิวเยอะๆว่าเราอยากจะทำปืนเป็นทรงไหนอยากจะเล่นแบบไหนน่าจะตอบโจทย์กว่านะครับแต่ว่าสำหรับผมวิ่งในสนามเนี่ยตัวนี้ผมคิดว่าค่อนข้างจะ compact แล้วก็รู้สึก ดีตอนถือหลายๆคนก็คิดอย่างนี้เหมือนกันนะครับปืนที่ไม่ใช่ full size เพราะว่า มันจับถือได้ถนัดกว่าแค่นั้นเอง ตัวนี้ Hi-capa เนี่ยมีราคาอยู่ประมาณครึ่งหมื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดจะแต่งให้เต็มที่ ก็จะมีราคาแพงกว่าปืนไปหลายๆเท่าตัวซึ่งแล้วแต่เลยว่าจะชอบที่จะไปหยุดตรงไหน อย่าง Glock เนี่ยก็จะมีชุดสไลด์แพงๆอย่าง Agency Arms นะครับแล้วก็มันก็จะสุดอยู่แค่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าสไลด์ที่แพงที่สุดก็น่าจะเป็นพวกนี้แล้วนะครับไม่นับพวก steel แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Hi-capa เนี่ย สไลด์มันจะมีความ ค่อยๆไต่ระดับอะครับ 3,000 กลางๆ 4,000 ต้นๆ 4,000 กลางๆ 5,000 6,000 7,000 8,000 ไปจนถึงเป็นหมื่นเลย ราคามันก็จะค่อนข้าง มี gap น้อยและมีตัวเลือกเยอะนะครับถ้าเทียบกับ Glock นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนมากที่สุดนะครับลองจับถือก่อนจะดีกว่าเพราะว่า ลักษณะการจับถือของปืน Glock กับ Hi-capa เนี่ยมันไม่เหมือนกัน Hi-capa จะมีความ อ้วนของ grip ที่มากกว่าในขณะที่ Glock เนี่ยมันจะเล็กกว่านะครับ ก็ต้องอยู่ที่ว่ามือจะถนัดแบบไหน แล้วก็รูปแบบของไกก็ไม่เหมือนกัน Hi-capa ก็จะเป็นไกดึงตรงนะครับ เหมือนกับ 1911 เลย เวลาที่เปลี่ยนสไลด์เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำหนักมันมากขึ้น เพราะฉะนั้นการยิงมันก็จะ ออกจะดุดันขึ้นนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับ ของเดิมมันก็กระชับแบบนี้ แต่เวลาที่เปลี่ยนสไลด์แล้วยังไม่เปลี่ยนสปริง recoil เนี่ยไม่มีทางกระชับแบบนี้แน่นอนนะครับ เราจะต้องทำทุกอย่างให้มันสอดคล้องกัน รวมถึงการ fitting ตัวรางสไลด์บางครั้งใส่ปุ๊บฝืดหรือแน่น เราก็ต้อง ดูว่ามันติดตรงไหน อาจจะต้องตะไบหรืออาจจะต้อง ใช้ความพยายามนิดนึงเพื่อให้มันลื่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอย่างตัวนี้ก็ยิงได้ดีแล้ว แล้วก็ยังอยู่กับผมมานานมากๆแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเกือบจะ10 ปีได้แล้วแหละ น่าจะ10 ปีกว่าได้แล้ว นานพอสมควร แล้วมันก็ยังอยู่ดีนะครับ ผมก็เวลาไปออกงานก็มีตัวนี้ไปโชว์อยู่เป็นประจำนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองดูรีวิวต่างๆนะครับ รวมถึงอย่าลืมพิจารณาเรื่องอุปกรณ์เสริมด้วย เช่นซอง pouch ใส่ magazine หรือว่าอะไรพวกนี้ที่จะต้องจำเป็นต่อการใช้งานในสนาม หรือว่าการใช้งานในพื้นที่ที่คุณต้องการใช้งาน แต่ถ้าเกิดว่าเล่น IPSC ซอง IPSC เหน็บได้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเพราะว่า Hi-capa เป็นปืนยอดนิยมในการแข่ง IPSC อยู่แล้ว ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันดู เพราะราคาก็ไม่ได้แรงมาก ส่วนการแต่งปืนก็ ลองสอบถามกันได้ว่ามีอะไรที่ผมแนะนำบ้างหรือไม่แนะนำบ้าง สำหรับครั้งหน้าจะเป็นปืนตัวไหนรบกวน subscribe ไว้นะครับ แล้วก็เรามาพบกันกับครั้งหน้า เมื่อมีปืนที่น่าสนใจ สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ